อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ มื้อนี้ตัดหญ้าสวนอีกค่ะ อย่าสว่าประธานศูนย์สมาธิธรรมบ่ได้ทำการทำงานบ่มีเวียกเด้อค่ะ <laughs> เฮ็ดตั้งแต่สากกระเบียยันเรือรบเด้อค่ะ ตัดหญ้าสวนคุณสามีเก็บขา คุณลูกไปทำงาน ก็เลยลงมือเองค่ะ อยู่นำกันก็ต้องซอยกัน ดูแอปเปิลสุกแล้วก็หล่นเต็มเลยนี่ ตาสะออนทางเมืองไทยนี่ ได้ซื้อกิน แต่อยู่นี่นะพี่น้องได้ถิ่ม ตัดเข็นมาถืกต้นทานตะวันขอโทษหลายๆเด้อค่ะ อีสันก็เมื่อยล้าอีสันก็ยั้งมือไว้บ่ทัน ก็เลยเป็นแบบนี้ ตัดแล้วชั้นล่าง เหลือชั้นบน กับปัดกวาด ผักคะน้าที่มีนี่ผักชีกำลังหว่านกำลังขึ้น ทนหนาวหิมะลงบ่เป็นหยังได้กิน ตัดขึ้นมานี่เหลือนี่ เครื่องดับ สงสัยเครื่องร้อน เลยพักเครื่องไว้จักยก คนก็เมื่อยพร้อมละจ้า นี่เหลือนี่ข้างบ้าน เหลือตรงนี้ แล้วก็ตรงสิกางเต็นท์ แล้วก็ตรงสิกางเต็นท์จัดงาน เหลือนี่แหละ กับเทิงๆนี่ ก็ต้องได้ตัด หนักเอาเบาสู้ พลังบุญบ่ได้ทนเอาดอกค่ะ เต็มใจ เต็มใจที่สิเฮ็ดสิ่งนี้ ซอยครอบครัว ซอยส่วนกลางพร้อม ไอ้แมวเป๋ก็มาให้กำลังใจ ก็ย่างมาแล้วนี่ <laughs> ปีปี ปีปี มาหยัง ฮะ มาหยัง อ้าว น่า นอนเลย เอาปืนเลื่อน เอาปืนเลื่อน เอาปืนเลื่อนเลย ปืนเลื่อน แม่สิตัดหญ้ายังบ่ทันได้แล้ว ปืนเดิน นั่น ไปก่อนเด้อเป๊ะ แม่ไปตัดหญ้าให้มันแล้วก่อน เครื่องมันฮ้อน เครื่องฮ้อน แค่นี้ละจ้า สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขกับวันศุกร์นะคะ ตัดหญ้าต่อ เมื่อยอยู่เด้นี่ 60 ปีแล้ว แต่ยังสาวอยู่ดอก บ่เป็นหยัง สู้ๆ ยายน้อย แค่นี้ล่ะค่ะ ตัดหญ้าสวน สวัสดีค่ะ